สวัสดีครับ คลิปนี้บ่าวอุบลสิมาสอนการใส่จารบีหลอดแบบคลิปยาวเนาะ คลิปที่แล้วบ่าวอุบลเฮ็ดลงเรียวไป มันยาว เอ้ย มันบ่ยาว มันสั้น คนเบิ่งก็สงสัย อาจสิบ่เข้าใจในขั้นตอน เพราะว่าคลิปมันสั้นเนาะ คลิปนี้บ่าวอุบลสิมาสอนอย่างละเอียดครับ กระบอกจารบีธรรมดาเด้อครับ บ่าวอุบลบ่มีกระบอกแบบใส่จารบีหลอดเด้ จารบีหลอดแบบนี้สะดวกครับ บ่ต้องมาปั้น บ่ต้องมาดูดให้เปื้อนมือเนาะ แต่กระบอกจารบีแบบนี้ดีสองอย่างครับ ใส่จารบีหลอดก็ได้ จารบีกรอกก็ได้ แต่ถ้าเป็นกระบอกแบบใส่หลอดอะ บ่แน่ใจว่ามันใส่แบบกรอกได้หรือเปล่า แต่แบบนี้มัน 2 in 1 ครับพี่น้อง มาครับ มาเบิ่งวิธี ก่อนอื่นสิ่งที่เราต้องมีคือมีดน้อย เอาไว้ปาดหัวเนาะ แล้วก็ทิชชู่ เอาไว้เช็ดมือ บัดหามันเลอะมือ บ่ต้องใส่แฟบให้ยากครับ คลิปที่แล้วบ่าวอุบลใส่การปาดก่อนแล้วก็จับยัดลงไป คลิปนี้บ่าวอุบลสิมาสอนแบบบ่ต้องปาด ไว้ปาดทีหลังครับ มาเบิ่งครับ ก่อนอื่นจารบีหลอดกระบอกครับ สะอาดครับ ก่อนอื่น เอาหางเกาะนี่ครับ เพราะว่าถ้าเราดึงด้วยมือมันสิบ่สะดวก หาหม่องเกาะดีๆครับ ตอนดึงให้มือดันตัวนี้ไว้ครับ บ่ซั้นมันสิรูด ตอนเราปล่อยมันสิรูด เห็นบ่ ถ้าว่าเราบ่ดึงน่ะ เห็นบ่ มันสิตีกลับครับ ถ้าเราดันไว้ แล้วเอาตัวนี้ไปเกาะอิหยังสักอย่างเนี่ย มันจะอยู่ครับ เบิ่งครับ ดึงออก ดึงก่อนจักหน่อย อย่างนี้ แล้วก็ยัดเข้าไปครับ เพราะว่าถ้าเกิดเฮายัด ถ้าเกิดเฮาดึงไว้เลย แล้วยัด จั่งใดก็บ่เข้าครับ เพราะว่าข้างในมันมีลม มันเป็นสุญญากาศ ดันก็บ่เข้าดอก จั่งใดก็ดันบ่เข้าครับ ถ้าเฮ็ดวิธีนี้ ดึงแล้วก็ดัน มันสิดูดเข้าไปในโต พร้อมกับที่เฮาดันครับ แต่ดึงอย่างเดียวมันรูดขึ้นพี่น้อง เฮาต้องเอามือดันตัวนี้ไว้ครับ ดันตัวล็อกนี่ ล็อกไว้จักหน่อยพี่น้อง จับยัดใส่ครับ มันสิเข้าได้แล้ว บัดที่นี่ก็ดึงครับ ดึงแล้วก็พร้อมดันนำเด้อ นะ พี่น้องครับ สังเกตครับ พร้อมกับดัน พร้อมกับดึงครับ มันสิดูดเข้าไปเลยครับ แม่นปะ เข้าไปสนิท สนิทครับ ที่เหลือเป็นขั้นตอนปาดหัวออกครับ ปาดทีหลังครับ คลิปที่แล้วบ่าวอุบลสอนเป็นการปาดก่อนแล้วก็ยัด แบบนั้นมันก็สิเลอะมือ แต่คลิปมันสั้น บ่าวอุบลเลยเฮ็ดแบบสั้นกระชับครับ ปาดแล้วครับ ทิ้ง มันสิเหลือแบบนี้พี่น้อง เอาหัวมาขันใส่เลยครับ นะ ที่แรกบ่ต้องขันให้สุดครับ เหลือไว้จักสองเกลียวเด้อ แล้วก็ดันตัวนี้เข้ามาจักหน่อย ให้มันดันครับ ปกติถ้าเป็นจารบีกรอก มันสิสามารถดันแท่งนี่ขึ้นไปได้เลยแม่นบ่ อันนี้สิดันแท่งขึ้นไปเลยบ่ได้ครับ เราต้องโยกอัดไปนำ แล้วก็ค่อยเอามือดันตัวนี้เข้าไปนำ บัดเนี่ยนะฮะ ดันจั่งซี้ แล้วก็จับจั่งซี้ แล้วก็โยกจั่งซี้ หรือบ่ก็ท้องดัน ถ้าเราโยกแล้วมันหาย เราก็ดันเข้าไปครับ วิธีนี้สะดวกครับ ถ้าเป็นจารบีถัง เราต้องมานั่งกรอก ต้องมีแฟบล้างมือ เลอะครับ ง่ายๆครับพี่น้อง มือใหม่ ฝึกไว้ครับ จดจำไว้ เทคนิคง่ายๆ สะดวกเร็วครับ ฝากพี่น้องติดตามคลิปบ่าวอุบล ช่องทางบ่าวอุบลแหน่เด้อ ทั้งแฟนเพจเฟซบุ๊กก็มีครับ บ่าวอุบล ติ๊กต็อกก็มี ทั้งแฟนเพจ ทั้งเพจส่วนตัว ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลแหน่เด้อ ขอบคุณครับ ขออนุญาตจบคลิปครับ